สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้นะครับ นี่ก็พามาดูเรื่องของมะพร้าวนะครับ มะพร้าวเนี่ยเป็นนะครับต้นไม้ที่ทนนะครับ เวลาเราปลูกใหม่จะไม่ค่อยตายนะครับ แต่ว่านะครับเขาไม่ตายเนี่ยเราทำยังไงเขาโตเร็วนะครับ บางคนก็ไม่มีระบบน้ำนะครับ ไม่รดน้ำใส่ปุ๋ยมันก็โต แต่ก็ใช้เวลานานนะครับกว่าจะโต อาจจะหลายปีนะครับ ถึงจะติดผลออกลูกนะครับ แต่ถ้าเราปลูกมะพร้าวนะครับ แล้วมีระบบน้ำใส่ปุ๋ยใส่เกลือ ใส่ธาตุอาหารเสริมอาหารรองนะครับ มันก็ใช้เวลาประมาณสองปีถึงสามปีนะครับก็จะได้ผลผลิตครับส่วนเนี่ยผมใช้เวลามันสามปีนะครับก็คือสองปีกว่านะครับ ก็เริ่มสองปีกว่าๆเนี่ยก็เริ่มออกผลออกผลิตแล้วนะครับ แต่ว่าที่ออกเยอะละ สองปีกว่าเนี่ยมีบางต้นนะครับที่ออกแต่ว่าพอตอนนี้เข้าปีที่สามเนี่ยนะครับออกเกือบทุกต้นนะครับที่เราปลูกเอาไว้นะครับ ขึ้นอยู่นะครับกับการดูแลนะครับ บางคนปลูกมะพร้าวเนี่ยห้าปีหกปียังไม่ออก บางคนก็สองปีสามปีก็ออกขึ้นอยู่กับการจัดการนะครับ เรื่องดินเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับเนี่ยผมปลูกผมยกตัวอย่างให้ดูเลย ผมปลูกเนี่ยเป็นคันสะนะครับคันสะซึ่งเป็นหิน ดินชุดนี้ผมเอาขึ้นมาทำถนนเพื่อให้รถวิ่งได้บดอัดบดอัดเป็นถนนนะครับ แล้วเราก็มาปลูกมะพร้าวริมนะครับริมขอบถนนริมขอบสระนะครับ เพื่อที่จะมีมะพร้าวไว้กินเหลือได้ขายนะครับดูนะครับสามปีนะครับผลผลิตตัดขายไปหลายรอบแล้วนะครับเนี่ยมีชุดหลังๆแล้วเนี่ย แล้วก็เป็นมะพร้าวใหม่นะครับ ที่ปลูกใหม่เป็นลูก ประมาณนี้มีข้อเสียก็คือนะครับ ลูกนะครับเขาจะไม่วางทางนะครับ ก็ไปดูข้อมูลจากกลุ่มที่เขาปลูกมะพร้าวก็บอกว่ามะพร้าวใหม่เนี่ยส่วนใหญ่นะครับ เนี่ยมันจะ ทลายเนี่ยมันจะตกทางนะครับเนี่ยน้อยมากนะครับที่มันจะมาวาง กับ ถ้าลักษณะนี้ข้อเสียคือ คอของทลายเนี่ย มันจะหักหรือเอ็นหรือทำให้มันปริเนี่ยมันทำให้ อาหารที่ส่งมาที่ลำ ที่ลูกของมันเนี่ย นะครับตรงนี้ถ้ามันปริมันแตกเนี่ยครับมันอาหารที่ส่งลูกเนี่ยมันจะมีปัญหาแล้วทำให้ลูกเนี่ยไม่ค่อยสมบูรณ์ เนี่ยคิดดูครับเขารับรับน้ำหนักอย่างเนี้ยเนี่ยถ้ามีอะไรมาโดนเนี่ยมันสามารถหักมันแตกได้นะครับแต่ถ้าที่มันวางอยู่บนทางเนี่ยถ้าวางทางเนี่ยมันก็จะทำให้ น้ำหนักในการรับเนี่ยมันก็จะดี นะครับแต่นี้นะครับก็ปลูกผสมผสาน นะครับ อ่านี่นะครับส่วนใหญ่นะครับ นี่เลยนะครับเนี่ย หลุดออกมาจากทางนี้จริงๆเขาต้องรับนะครับน้ำหนัก แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะไม่รับนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะแนะนำนะครับให้ผูกเชือกนะครับผูกเชือกแล้วโยงไว้กับข้างบนนี่คือเป็นวิธีที่ดีช่วยรับน้ำหนักนะครับ มันจะทำให้ผลผลิตเนี่ยของเราเนี่ยมีคุณภาพที่ดีขึ้น นะครับ อันนี้ผมก็ส่วนใหญ่ก็จะปล่อย นะครับ นี่คือมะพร้าวนะครับปลูกนะครับมันจะทนมากนะครับหลายคนเอาไปปลูกกันไว้นะครับก็ไม่ต้องรดน้ำมันก็ไม่ตายแต่มันจะโตช้าครับดูสภาพดินนะครับเราปรุงดินเฉพาะหลุมนะครับของผมเนี่ยผมขุด อ่ากับไม้โงนะครับตัวเล็กอ่ะเฉพาะหลุมนะครับที่เราจะปลูก ชุดนี้ชุดนี้สมัยก่อนตรงนี้นะครับน้ำมันจะลัดแล้วตรงนี้พังผมมาซ่อมใหม่แล้วมะพร้าวตัวนี้ปลูกหลังชุดก่อนนะครับนี่ก็คือปลูกหลังแต่ก็เนี่ยครับเริ่มแล้วครับเริ่มแทงทลายนะครับเริ่มแทงจันทร์แล้วก็คือประมาณสามปีเนี่ยเริ่มเป็นผลประมาณ เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าต้นที่ มีระบบน้ำมีอะไรดีทั้งหมดเนี่ยก็ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับชุดนี้ที่เราเดินมาเนี่ยพวกนี้เป็น ทลายทั้งหมดแล้วแล้วก็จะมีฝั่งข้างบนที่ว่าได้น้ำไม่เพียงพอนะครับตอนนั้นก็จะเป็นนี่ครับทลายนะครับ มันก็จะตกลงมานะครับจากผล อันนี้ก็คือข้อ เสียนิดนึงครับสำหรับมะพร้าว ใหม่ที่กำลังติดผล นะครับมันก็จะมีบาง น้อยมากนะครับที่จะแทงนะครับ ทลายออกมาแล้วก็ ผลเนี่ยจะวางบนทางครับนี่ดูต้นนี้ไปสักต้นนี้ผลมัน มันดกนะครับมันดกดกมากนะครับพอดกมากเนี่ย ดูนะครับ มันไม่รับนะครับพอไม่รับเนี่ยตรงนี้เสี่ยงเนี่ยครับเนี่ย นี่ครับตรงนี้จะเสี่ยงมากเลยนะครับดูนะครับทลายหนึ่งนะครับผล พอผลมันเยอะอย่างเนี้ย นะครับ อันนี้ก็คือต้นนี้ตัดไปตัดไป หลายสองสามรอบแล้วนะครับเนี่ยนี่ทลายที่เราตัดไปครับดูต้นนี้ส่วนใหญ่นะครับก็จะมาอยู่ลักษณะของ ครับลูกเนี่ยตกทางเกือบทั้งหมดนะครับมีบางทางครับเนี่ยครับคือเวลาปลูกมะพร้าวเนี่ยที่ผมไปลงคลิปแนะนำว่าอย่าไปตัดทางข้างล่างเขาออก นะครับเพื่อนะครับ ไม่ให้ต้นมันสูงเร็ว สองเพื่อที่จะให้ ลูกที่ออกมาเนี่ยครับได้นั่งบนนะครับทางนะครับที่อยู่ แต่ถ้าเราไปเอาออกเร็วเนี่ยข้อเสียก็คือนะครับ ต้นมันจะสูงสูงเร็วนะครับสูงเร็วนะครับถ้าเราเอาทางมันออกเนี่ยแล้วอย่างหนึ่งครับเนี่ยเวลาออกผลมาเนี่ย มันก็จะทำให้ ผลเนี่ย ไม่นั่งบนตัวทางนี้นะครับผมเนี่ย เนี่ยครับตอนนี้ เนี่ยครับทางครับเราปล่อยให้แห้งลักษณะนี้เลยเนี่ยให้แห้งอย่างนี้นี่ต้นนี้นะครับ ข้างบนชุดนี้ที่การติดผลช้าและต้นมันเล็กเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยปลูกพร้อมกันนะครับ สมัยก่อนนะครับน้ำข้างบนเนี่ย เราดันน้ำมาจากข้างล่างครับดันน้ำจากข้างล่างซึ่งเป็นพื้นที่ slope ขึ้นมาข้างบนได้น้ำ นิดเดียวครับออกปลายปลายออกปลายปลายออกปลายปลายครับมันทำให้ชุดบนเนี่ยนะครับฝั่งนู้นเหมือนกันนะครับหนูข้างล่างหนูออกผลอยู่เต็มเลยนะครับอ่าแล้วก็ขึ้นมาต้นที่ หลังจากต้นนี้ถัดไปหนึ่งสองสามประมาณสามต้นเหมือนกันหนึ่งสองสามประมาณสามต้นเนี่ย มันจะโตช้านิดนึงเพราะว่า น้ำมันไม่เพียงพอนะครับ แล้วดูสภาพหินข้างล่างมีแต่หิน กับชั้นล่างมีแต่หินนะครับ มันทำให้อ่าพวกนี้โตช้า พอโตช้าเนี่ย อ่ามันก็ออกลูกช้า แต่ถ้าตอนนี้เปลี่ยนระบบน้ำใหม่นะครับ ดันเฉพาะชุดนี้มันก็เลยเริ่มเขียวเริ่มโตดีขึ้นมานะครับเพิ่งเริ่มปรับเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าอ่าสังเกตได้เลยนะครับมะพร้าวถ้ามีน้ำกับไม่มีน้ำในน้ำเยอะน้ำน้อยเนี่ยต่างกัน พวกที่มีน้ำแล้วได้น้ำเยอะ ปุ๋ยใส่เหมือนกันเนี่ย พวกนี้จะโตเร็วแล้วก็ติดลูกเร็ว ผมมีอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ปลูกรอบสระเหมือนกัน ไม่มีน้ำนะครับสองปีกว่าแล้ว ยังเล็กไม่โตนะครับ เล็กมากนะครับนั่นคือข้อพิสูจน์ได้ว่าปลูกมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวจะทน แต่ว่าต้องมีเรื่องของน้ำให้เขานะครับ บางคนไปปลูกนะครับ ไปปลูกรอบคันสระนะครับ แต่ไม่มีน้ำอาศัยมะพร้าวลงไปกินเองนะครับ แต่ว่ามะพร้าวยังเล็กรากเขายังไม่ถึงนะครับ ต้องรอเขาโตก่อนอันนั้นก็คือต้องช่วยน้ำก่อน โอเคนะครับ นี่คือเรื่องของมะพร้าวนะครับเป็น ต้นไม้ที่ค่อนข้างจะทน นะครับ แล้วก็ออกผลผลิตได้เร็วนะครับ แต่ว่าเราต้องช่วยในเรื่องของน้ำให้เขานะครับ มันทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโตเร็วแล้วก็ติดผลผลิตเร็วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือนะครับ ในส่วนของเรานะครับที่ทำกิจการนะครับเกษตรผสมผสานมีทุกอย่างนะครับ มีลำไยคิดตันมีเอบิลมีมะพร้าวน้ำหอมอ่าแล้วก็มีทุเรียนนะครับ แล้วผลไม้รวมอีกนะครับก็ปลูกอะโวคาโดเอาไว้บ้างนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะมาเสริมทับนะครับ ก็จะเป็นในกลุ่มของตระกูลส้มจุกนะครับ ตัวนั้น นะครับ เพราะว่าตระกูลส้มเนี่ย ข้อเสียอย่างเดียวตระกูลส้มเนี่ยต้องหาวิธีอยู่ถ้าเราไม่ใช้สารเคมีเนี่ยจะทำวิธีไหน แต่ถ้าตระกูลพวกส้มเขียวหวานส้มบางมดส้มโชกุนส้มอะไรเนี่ยมันต้องใช้สารเคมีตอนนั้นผมจะไม่ค่อยปลูกผมจะปลูกส้มโอกับส้มจุกนะครับต่อไปก็จะมีพวกส้มอีกโอเคครับฝากติดตาม YouTube อันเป็นจุเป็นไม้ด้วยครับสวัสดีครับผม